สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสยามนี้มีเรื่องเล่า ช่องที่เล่าทุกเรื่องเกี่ยวกับสยามประเทศ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวที่เกี่ยวกับประเทศสยาม ช่องนี้รวบรวมทุกเรื่องเอาไว้แล้วครับ กับสยามนี้มีเรื่องเล่าตอนที่ 949 พระองค์หนึ่งเป็นพระราชธิดาของพระเจ้าแผ่นดิน แต่อีกพระองค์หนึ่งเป็นแม่ของพระเจ้าแผ่นดิน ภาพสุดประทับใจถึงแม้จะเป็นแม่ของพระมหากษัตริย์ แต่ก็ทรงอ่อนน้อมถ่อมพระองค์ ภาพแรก ภาพสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชชนนี ซึ่งเป็นพระบรมราชชนนีในรัชกาลที่ 8 และรัชกาลที่ 9 เสด็จพระราชดำเนินไปถวายพระพร ในวันคล้ายวันประสูติของพระเจ้าวงศ์เธอ พระองค์เจ้าวาปีบุษบากร ซึ่งเป็นพระราชธิดาในรัชกาลที่ 5 ณ วังวาริชเวศถนนสุโขทัย แสดงถึงการอ่อนน้อมถ่อมพระองค์ในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเป็นอย่างมาก เพราะในขณะนั้นพระองค์ทรงพระอิสริยยศสูงกว่าพระองค์เจ้าวาปี เนื่องจากทรงสถิตอยู่ในพระอิสริยยศพระบรมราชชนนีของพระเจ้าแผ่นดิน แต่ทรงถวายพระเกียรติพระองค์เจ้าวาปี เสมือนที่เคยกระทำมาแต่กาลก่อน ด้วยเพราะพระชาติกำเนิดของพระองค์เจ้าวาปีนั้น เป็นถึงพระราชธิดาของพระมหากษัตริย์ แต่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พระชาติกำเนิดเป็นแต่เพียงสามัญ